วันนี้ผมอยู่ที่ KNB Farm ปากน้ำโพนะครับ ที่ฟาร์มมีวัวพร้อมจำหน่าย สวยมากสวยน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยในช่องของปิยะพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันนะฮะทั้งทางช่อง YouTube Channel และ Facebook Fanpage นะครับ ก็ติดตามช่องของผมได้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ในช่องของปิยะพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะผมก็พาสมาชิกในช่องผมมา เยี่ยมเยียนฟาร์มในกลุ่มปากน้ำโพนะครับ ก็คือฟาร์มของพี่โกและพี่สมใจนะครับ แล้วก็นี่น้องบุ๊กนะครับผมก็เป็นเจ้าของ KNB Farm นะฮะเป็นฟาร์มน้องใหม่ของกลุ่มปากน้ำโพนะฮะเบื้องต้นก็ทำความรู้จักกับพี่โกกับพี่สมใจก่อนเลยเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือพี่โกพี่สมใจก็เพิ่งเริ่มเลี้ยงวัวมาได้สักประมาณ นานเท่าไหร่แล้วครับ
เกือบเกือบ2 ปี
เกือบ2 ปีนะครับ
ครับ
ก็มีวัวอยู่ในฟาร์มตอนนี้ประมาณกี่ตัวครับเนี่ย
ประมาณเกือบ20 ตัว
เกือบ20 ตัวนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็มีวัวที่พร้อมจะเปิดจำหน่ายอยู่แล้วเนาะ
ครับ
นะก็เดี๋ยวผมจะพาสมาชิกของช่องปิยะพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันเข้าชมวัวของ KNB Farm ซึ่งมีสวยๆหลายตัวครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ ก็ตามมาดูงัวที่ KNB Farm ที่เมื่อสักครู่นี้เกริ่นไปนะครับผมก็มาดูตั้งแต่ละตัวบรรยากาศที่ฟาร์ม KNB ก็ เป็นอะไรที่โอกโถงโออาร์มากเลยนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคอกงัวใช่ไหมฮะเป็นคอกงัวสร้างใหม่ใช่ไหมครับพี่โก
ใช่ครับ
เป็นคอกงัวสร้างใหม่นะครับโอ้โหก็มี หลายคอกมีงัวเรียงกันแต่ละคอกต่อหนึ่งตัวถือว่า ทำได้ กว้างขวางมากเลยนะฮะ โรงเรือนก็โปร่งนะฮะรอบๆก็เป็น มีพื้นนาอยู่เนาะ
ครับ
ตอนนี้พี่โกทำ แปลงหญ้าไว้กี่ไร่ครับ
เกือบเกือบ20 ไร่
เกือบ20 ไร่นะครับ
ครับ
โอเคเกือบ20 ไร่ใช่ไหมเป็นแปลงแพงโกล่าที่ตัดไม้กินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อครับผมก็ดีครับ ก็มีแปลงหญ้าสำหรับเป็นอาหารสัตว์ในหน้าแล้งเนาะ
ใช่ครับ
นะฮะก็มาดูงัวในคอกของพี่โกแต่ละตัวกันเลยว่ามีสวยๆตัวไหนจะเปิดจำหน่ายบ้างนะฮะ ก็มีวัวตัวแรกที่จะมาดูคอกงัวตัวนี้ก็ ตัวแรกของคอกนี่คือ RCR ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็เป็นลูกของ HCC 15/0 นะครับ ก็เป็นวัวโบ๊ทนะครับของ น้ำเชื้อเมื่อสักประมาณเกือบ10 ปีแล้วที่หจก.พรชัยอินเตอร์เทรดนำเข้ามาเป็นน้ำเชื้อยุคแรกๆนะครับ นี่นะครับ RCR 23/2 ปัจจุบันก็ตั้งท้องอยู่กับ HCR 994 เนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมก็เป็นคนผสมเองแต่ไม่รู้ว่าท้องอยู่กี่เดือนแล้ว
ประมาณ
<laughs> กี่เดือนครับพี่
ประมาณ
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าๆนะครับ
ใช่ค่ะ
3 เดือนกว่าๆแล้วตั้งท้องอยู่กับ HCR 994 นะครับ ก็เป็นงัวที่ มี ลำตัวที่ลึกดีมากเลยนะครับ ชีสกระชับสวยงาม นมดีไหมครับงัวตัวนี้
ดีนะครับ
นมดีด้วย โอ้โห ถือว่า นายกพินโยเราบีดงัวออกมานมดีนี่ก็ถือว่าตรงตามตำราเลยนะฮะ เป็นแม่วัวที่ นมดีอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ผลงานของลูกน่าจะดีแน่นอนอยู่แล้ว น่าจะมีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีตัวนี้ท้องกับ HCR 994 นะครับ เดี๋ยว
ครับ
พี่โกพาชมงัวคอกต่อไปเลยครับผม
ได้ เข้าไป
งัวตัวต่อไปนะครับ เป็นงัวพื้นฐานของ KNB Farm อีกตัวนะครับ
เรียบร้อยครั้งที่บอกมา
ก็ตัวนี้ก็ S-R04 นะครับ ก็เป็นงัวจาก S-R Farm กลุ่มปากน้ำโพหรืองัวของพี่เปียกเรานี่เองนะฮะตัวนี้เป็นงัวตั้งต้นของพี่เปียกให้ลูกได้แชมป์มาแล้วหลายตัวนะฮะของพี่เปียกกลุ่มปากน้ำโพ ผมจูง ลูกวัวของพี่เปียกของแม่ตัวนี้ครับได้แชมป์หลายตัวแล้วตอนนี้ ที่อยู่ที่ฟาร์มพี่เปียกก็มีทั้งลูกมีทั้งหลานเกิดจากแม่วัวตัวนี้เป็นแม่วัวที่ให้ลูกดี ตัวหนึ่งเลยเป็นลูกของ SK421 นะครับตัวนี้ให้ลูกดีมากสำหรับแม่มะปาง S-R04 ใช่ไหมครับพี่โก
ใช่ครับใช่ครับ
S-R04 สวยมากเลยสำหรับ วัวตัวนี้นะฮะก็ ถือว่าได้แม่งัวพันธุกรรมดีมาอีกหนึ่งตัวปัจจุบันเขาตั้งท้องกับใครครับผม
ตั้งท้อง
เปาโล เปาโล 25/4
ปัจจุบันก็ตั้งท้องเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะกี่เดือนแล้วครับพี่
4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนกว่าจะ5 เดือนแล้วเนาะโอเคก็ถือว่าเป็นงัวพื้นฐานอีกตัวหนึ่งที่สวยมากเดี๋ยวพาไปดูงัวต่อไปในคอกต่อไปกันเลยครับ
ครับ
ครับก็มาดูวัวต่อไปในคอกนี้กันเลยนะฮะตัวนี้ ก็เป็นลูกของ S-R04 ก็คือแม่มะปางตัวเมื่อกี้นี้เลยนะครับตัวนี้เป็นลูกของดุกดีแมนโซนะฮะ ก็คือพี่เปียกขายมาพร้อมลูกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือขายแม่ลูกมาให้กับพี่โกและพี่สมใจเนาะก็ได้ลูกงัวตัวนี้มาเป็นลูกของดุกดีแมนโซนะครับตัวนี้ก็ท้องแล้วเนาะ
ครับ
ท้องกับอะไรครับ
V8987/7
V8987/7 โอ้เป็นน้ำเชื้อแยกเพศด้วยนะฮะก็ ผมว่าบีดสำหรับงัวตัวนี้ก็น่าจะลงตัวเลย เอางัวโบ๊ทใส่งัวตัวนี้ไปนะครับ ถือว่าสวยเป็นงัวสวยงามอีกตัวหนึ่งทั้งหนาทั้งลึกทั้งใหญ่เลยนะฮะเดี๋ยวไปชมงัวคอกต่อไปกันเลยครับ ครับสำหรับวัวตัวต่อมาตัวนี้นะครับ ก็เป็นงัวอีกตัวหนึ่งที่สวยมากๆเลยของ KNB Farm นะฮะก็คือ JK Bar นะฮะ 5/2 ตัวนี้เขาเป็นลูกของ SK 276 ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเมื่อกี้ดูใบเพชรดีกีอยู่นะครับ สายพ่อของเขาปู่ของเขาคือ SK ตอง6นะฮะเป็นงัวดังของ SK พัทยาแลนด์นะครับ ก็ถือว่าเป็นงัวที่มีความหนาความลึกนะฮะ ดูครับดูความลึกของลำตัวเขาค่อนข้างที่จะลึกมากนะครับ ปัจจุบันตั้งท้องแล้วเหมือนกันนะครับพ่ออะไรครับ
เบนตันเมนโซ่
เบนตันแมนโซนะฮะ
406
406 นะฮะก็ถือว่าเลี้ยงงัวก็ท้อง ตอนนี้น่าจะท้องเกือบทุกตัวแล้ว ถือว่าได้ผลผลิตดีมากเลยสำหรับ KNB Farm นะฮะก็ สวยครับงัวตัวนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูงัวตัวต่อไปกันเลยครับพี่ นี่ครับก็มาดูงัวตัวต่อไปกันเลยนะฮะตัวนี้เป็น DSK 06นะครับ DSK 06เนี่ยเป็นงัวจาก DSK Land นะฮะ อำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ พี่โกกับพี่สมใจก็ซื้อคุณหนึ่งมาคุณหนึ่งเป็นเจ้าของ DSK Land นะครับ ประวัติของงัวตัวนี้พ่อเขาเป็นลูกของ The Sting นะฮะ365 ก็เป็นสายสติงเล 10/0 นี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นงัวที่หนาที่ลึกอีกตัวหนึ่งติดโบ๊ทด้วยนะฮะส่วนแม่เขาเป็นลูกของวิสกาย V8 ตอง2นะครับ ก็ถือว่าเป็นงัวสายโบ๊ทนะครับ ถือว่าเป็นงัวตัวนี้เป็นงัวสาวเนาะท้องแรกใช่ไหมครับท้องแรกเนาะ ตั้งท้องกับอะไรครับพี่
CY096
CY096 อ๋อได้เม็ดสีแน่นอนนะครับสำหรับ DSK 06 ตัวนี้ ถือว่าเป็นงัวที่หนาที่ลึกอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะ บีดกับ CY096 CY096 นี่ก็เป็นสาย MK v e r n o n เลยครับ นะฮะตัวจริงของ CY096 ก็ใหญ่มากสวยมากนะฮะตะโหนกใหญ่ น่าจะแมทกับแม่วัวตัวนี้ อีกเช่นเคยนะครับ ก็คอยติดตามผลงานของ DSK 06 ในรุ่นต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูงัวตัวต่อไปกันเลยครับ ก็จะตามไปดูวัวตัวต่อไปกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศของ KNB Farm กว้างขวางโอกอากมาก นะฮะฝั่งนู้นเป็นคอกม้านะครับของ KNB Farm นะฮะ มาดูวัวตัวต่อไปกันเลย สำหรับวัวตัวนี้ก็ PF10 นะฮะเป็นแม่วัวที่พี่โกพี่สมใจซื้อมาจากผมนั่นเองนะฮะก็สำหรับแม่วัวตัวนี้เป็นลูกของเชอร์กี99นะครับ ก็ได้ลูกออกมา1ตัวแล้วลูกตัวล่าสุดของเขาเลยนะฮะสำหรับผลงานของแม่ PF 10นะฮะ PF10 คือตัวนี้ครับ เป็นลูกของ JDH Mr. Manso 19/5 นะฮะ ได้เป็นงัวสีโบ๊ทด้วยถือว่าโชคดีมากเลยนะฮะใส่แม่ งัวสีส้มไปได้ลูกงัวสีโบ๊ทนะฮะสำหรับ แม่ดารา 10/0 เอ้ย10แม่ดาราเบอร์10นะครับก็ถือว่าให้ลูกสวยอีกตัวหนึ่งสำหรับแม่ดารา10ตัวเนี้ยผมเก็บลูกของเขาไว้ที่ฟาร์มเยอะแยะมากแล้วนะฮะแม้ จะเป็นวัวPF40 ปัจจุบันก็เป็นลูกของเขาซึ่งผมขายไปแล้วแต่ผมเก็บลูกของ PF40 ไว้ก็จะมี PF93 ปัจจุบัน PF93 ให้ลูกเป็น PF144 ก็ถือว่าสวยงามมากสำหรับ ผลงานในรุ่นลูกรุ่นหลานของ PF10 นะครับก็ ถือว่าสวยตัวหนึ่งนะฮะสำหรับงัวตัวต่อมานะเดี๋ยวพูดถึง SS01/2 ก่อน SS01/2 เนี่ยเป็นลูกของJDH Mr. Manso 19/5 นะครับสำหรับSS ตัวนี้ก็คือเป็นลูกของ RCR 23/2 งัวตัวแรกที่ผมถ่ายไป นะฮะเมื่อสักครู่นี้นะครับก็สำหรับ SS 01/2 นี้ก็ลูกของ 19/5 มีผลงานแล้ว1ตัวนะฮะจริงๆมีผลงานแล้ว2ตัวตัวแรกคือนี่ฮะ KNB 03 ลูกของโบโกต้า แมนโซ253นะฮะลูกตัวต่อมานี่ก็คือSuper X นะครับใช่ไหมฮะผลงานของ Super X กับแม่SS 01/2นี่ฮะผลงาน3แม่ลูกเลยตัวนี้ตัว พี่เป็นผลงานของโบโกต้า253ตัวน้องนี่คือผลงานของ Super X นะครับก็ถือว่าแม่ SS 01/2 ให้ลูกสวยงามดีครับ นะฮะ ก็มีผลงานในฟาร์มอยู่ก็ประมาณนี้เนาะพี่โกอ้อยังลืมอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เป็น KNB 02นะฮะเป็นลูกของ RCR 23/2 อีกเช่นกันนะฮะสำหรับตัวเขานี่เป็นลูกของ HK 96เป็นน้ำเชื้อ Sexing Semen สำหรับตัวนี้เลยนะฮะ KNB
ครับ
02 นะฮะ KNB 02 ถือว่าสวยงามมากเลย ลูกของผลงานของ HK 96 นะฮะถือว่าสวยผ่านเนื้อเยอะนะครับ ก็บรรยากาศในฟาร์มของ KNB ก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ กว้างขวางมากๆเลยนะฮะงัวก็อยู่กันแบบไม่แออัดไม่อึดอัดนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับผลงานวัวในฟาร์มของ KNB Farm นะฮะกลุ่มปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์ครับ วันนี้พี่โกกับพี่สมใจมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆในช่องปิยพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันไหมครับ อ๋อไม่
ฝากติดตามด้วยครับ
อ๋อฝากติดตามนะครับ ก็ ยังเขินๆอยู่เนาะก็น้องบุ๊กก็เป็นทายาทรุ่นต่อไปของพี่โกและพี่สมใจเนาะ อนาคตก็น่าจะทำฟาร์ม KNB Farm ต่อจากคุณพ่อและคุณแม่ได้ เพราะเห็นว่าคุณแม่ให้ไปขี่ม้าแล้วถ่ายคลิปลูกตกม้าให้ชม ใช่ไหมฮะนะฮะวัวทุกตัวที่ฟาร์มของ KNB นี่เปิดจำหน่ายทุกตัวไหมครับ เปิดจำหน่ายทุกตัวนะครับ ใครที่สนใจวัวตัวไหนผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ ก็ฝาก ติดตามด้วยโทรมาสอบถามกันได้เลย สนใจตัวไหนก็โทรมาหาพี่สมใจได้เลยนะครับ ก็พร้อมจำหน่ายพร้อมขายทุกตัวงัวทุกตัวในฟาร์มมีราคาหมดนะฮะ ยังไงฝากติดตามช่องของปิยพงษ์ฟาร์มอเมริกันบราห์มันด้วยนะครับ ทั้งทางช่อง YouTube Channel และ Facebook Fanpage นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ในช่องของผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะฮะจะเป็นฟาร์มไหน ในกลุ่มปากน้ำโพ ผมมีต่ออีกฟาร์มหนึ่งงั้นเดี๋ยวติดตามชมกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ